สวัสดีครับแฟนๆ Just A Golf นะครับ เราอยู่ในช่วง What's in the Bag นะครับ วันนี้ได้เกียรตินะฮะจากอาจารย์สอนภาษาอังกฤษระดับตำนานนะครับ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านภาษาอังกฤษตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะฮะ จนตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมา เนื่องจากเราไปเขาเรียกว่าไปป่วนในไลฟ์แกนะฮะ แกกำลังไลฟ์ขายคอร์สภาษาอังกฤษแกอยู่ แต่เราไปป่วนจนได้มาก็คืออาจารย์คริสโตเฟอร์ไรท์นะครับ อาจารย์ Chris สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นไม่ได้ขายคอร์สอย่างเดียวนะฮะ มาสอนด้วยก็พูดคุยกับญาติโยมในในเพจด้วย ใช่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 ขายของครับผม
อ่าขอขออนุญาตอาจารย์
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสมาพูดคุยแล้วก็ได้มาออกรายการแล้วก็มาทำความรู้จักกับคนในวงการ
ผม
Golf นะฮะ ซึ่งเป็นวงการที่ไม่ได้ใหญ่ แต่ก็อยากให้ใหญ่ขึ้นนะฮะอืม
อ่า ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่สละเวลามานะฮะ
ครับ ครับ
คือเรื่องทั้งเรื่องเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้ว่า Ajarn Chris ตี Golf
ได้ไม่ค่อยรู้สำนักไม่ค่อยรู้อืม
ถ้าเขาจำจาก Chris Delivery เทปหนึ่งที่เขาเอา
โอ้ยถ้าถ้า Chris Delivery Chris Delivery มีหลายเทป ถ้าเป็น Golf อ่ะ
เขาเอา
อ่า
Taylor Made อาร์ บี แซด ไปเล่นในรายการ
อ่าโอ้โหแต่จำได้ขนาดนั้นนะอ่าผมยังจำไม่ได้นะฮะฮะ
อ่านั่นแหละแล้วก
ค็รับ
แล้วก็มาจนมาอีกหลังก็จะเป็น Mission to the Pro แล้วก็มีไปถ่ายที่ The Pi Pilot สักครั้งหนึ่งไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ที่จริงถ้าเป็นเรื่องของ Golf เนี่ยก็จะมีออกใน Chris Delivery ด้วยนะฮะ ในรายการที่เคยทำในช่อง
นะ
ห้า ถ้าจะเป็นในสตูดิโอก็ทำเป็นละครนะนะ
อือฮึ
เป็นชามใช่ไหมน้องชามมาเป็นนางเอกเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
ใช่โอสถานนท์ใช่
แล้วก็ไป outdoor ก็จะมีลิเดียก็เคยมา
อืม
มาเป็นแขกด้วยไปตีกับลิเดียใช่ไหมครับ
แล้วก็ แล้วก็มีตอนหนึ่งออกรายการของพี่พี่ดูป่ะ
อืม อ่าฮะ
รายการพี่ดูที่มีพี่ลิงแล้วก็เป็นตีกอล์ฟกันอยู่ใช่ผมจำได้
อ่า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  ครับครับ แล้วก็มีรายการ Chris Jobs นะฮะ Chris Jobs ก็ทำเรื่อง Golf มาสองตอนใหญ่ๆนะครับล่าสุดก็เพิ่งไปทำกับอาจารย์อดัมมาที่ที่รายการด้วย แล้วก็แต่ที่จริงอ่ะชอบตี Golf มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เก้าเจ็ด สมัยนั้นไทเกอร์วูดส์กำลังดังนะครับ
อืม อ่า turn pro ได้ประมาณปีสองปี
ใช่นะครับก็คือถ้าถ้าเล่าแบบภาษาอังกฤษวันละคำคือ
ใช่
in a nutshell ก็ไม่ได้แปลว่าในเปลือกถั่วแต่แบบย่อๆ แบบมาสรุปให้ฟังหรือ long story short นะนะก็คือปี เก้าเจ็ด กับ เก้าแปด แหละใช่ไหมผมช่วงนั้นต้มยำกุ้งพอดี แล้วก็ประเทศไทยก็คือเจ๊งอ่ะใช่ไหมก็คือบ้านผมเจ๊งก็คือธุรกิจที่บ้านก็คือจากที่เคยมีตังก็คือไม่มีตังอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
ไปเรียนเมืองนอกก็ไปเรียนไม่ได้ก็คือเรียนเรียนหนังสือยังไม่ได้เลยพ่อไม่มีเงินส่งไปเรียนมหาลัยช่วงนั้นเพิ่งเรียนจบมหาลัยเอ้ยเรียนจบ high school เก้าหกใช่ไหม แล้วก็นั่นแหละก็คือสุดท้ายก็ไปถูถูไถๆประเทศอังกฤษบ้างทำงานออฟฟิศในเมืองไทยเป็นนักแปลเอกสารเป็นล่าม เป็นไกด์ทำเป็น tour guide แล้วก็ไปทำงานที่อังกฤษไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นบาร์เทนเดอร์ไปเป็นพวกยกคงยกของทำทุกอย่างครับแล้วกลับมาเมืองไทยช่วงนั้นก็ประมาณปี เก้าสิบแปดแล้วสองคือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเรียกว่า take a gap year ก็คือหยุดการเรียนไปไปสักปี แต่ผม take a gap year ไป สอง ปีใช่ไหมจบจบเก้าสิบหก
อืม
แล้วก็คือ เก้าสิบแปดกลับมาเมืองไทย แล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆที่มหิดลอินเตอร์ครับใช่
อื
แล้วช่วงนั้นผมก็เตะบอลเป็นวัยรุ่นอ่ะนะเก้าสิบแปด
ม
ยังอายุยัง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบ
จารย์ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอเก้าแปด
ผมผมเกิด หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยก็คือตอนนั้นก็ เก้าสิบแปด ใช่ไหม
เก้าแปด ผมเพิ่งหกขวบเอง
นั่นแหละนะฮะก็คือผมก็ก็คือผมเกิด หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็คือก็ หนึ่งเก้าเก้าแปด คืออายุ ยี่สิบ ใช่ไหม
อืม
ก็ปีนั้นไทเกอร์วูดเริ่มมา Golf เริ่มมา
จอบเริ่มมาใช่
ใช่ไหม ก็เพื่อนๆที่เขาพอจะมีตังค์หน่อยเขาก็จะชวนกันที่จริงคุณกิตเนี่ยที่เขาเป็นผู้บริหารของสนามวอเตอร์มิลตอนเนี้ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะอ่าเดี๋ยวกำลังจะเขาก็เป็นเพื่อนไงเขาก็ชวนไปตี
อ๋อพรรคพวกอาจารย์อืม
ตอนแรกพูดว่าไงฮะเหมือนหลายๆคน Golf โอ้โหคนแก่ Golf กีฬาน่าเบื่อ Golf กีฬาไม่เห็นต้องไม่เห็นทำอะไรแม่งมีแต่ตีๆแล้วเดินเดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่กีฬา
ใช่ใช่ เขี่ยลูกทำไมจะเขี่ยไม่ได้
ไม่ใช่กีฬาจริง ๆ หรอกอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็แบบกีฬาคนรวยแพงไม่เล่นหรอกนะฮะ แต่สุดท้ายก็โดนกระชากลากถูออกจาก comfort zone หรือออกจาก safety zone ตัวเอง เขาก็ไปลากไปที่ Royal Gem ที่นครปฐม ตอนนั้นมหิดลศาลายาใช่ไหม
อ่า นะฮะ
ก็เด็กมหิดลก็จะไปเล่น Golf กันที่นั่นเยอะ ก็ไปอ้าไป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 ช่วงนั้นกำลังบูมด้วยเพราะว่า Callaway เพิ่งออกไม้ Golf Big Bertha
อือหือ
ทั้งเหล็กที่ไม่รู้จำก็ได้อาจจะเกิดน่าจะเกิดทันเลยแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้แต่ก็คือมันจะเป็นไอ้ข้างหลังมันจะเป็นดำแดงอ่ะเดี๋ยว insert ภาพเอาแล้วกัน เป็นรุ่น
อือหือ
Big Bertha รุ่นแรก แล้วก็หัวไม้ก็จะเป็น War Bird
อือหือ
เสียงไทเทเนียมปิ้ง แล้วเพื่อนๆเขาชวนมา ก็ตอนแรกก็เอ้ยไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วตีป๊อกแป๊กแล้วก็เห็นไหมกีฬาหาแล้วแม่งป๊อกแป๊กไม่เลย แต่ว่าเป็นคนที่แบบอยากเอาชนะอยู่แล้วไงใช่ไหมสุดท้ายก็คือพยายามเรียนพยายามแก้พยายามปรับพยายามจับ แล้วพอลูกมันโดนเรียก sweet spot ของเจ้าเหล็ก Big Bertha ตอนนั้นผมจำได้เลยฮุบเข้าไป
พอมันโดนแล้วมันหยุดไม่ได้
มันมันนุ่มแล้วมันมันรู้สึกมันเหมือนมันมันละลายแล้วแบบเห็นลูกมันลอยโด่งตรงออกไปในท้องฟ้าอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนกับถ้าภาษาวัยรุ่นคือแบบเช็ดแค่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
แล้วอยากได้อีกอะใช่ไหมลูกต่อมาก็ป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกอะไรวะเนี่ยก็จะจะเอาให้ได้ไงชึบเฮ้ยโห
สุดยอด
แล้วมันมันชึบเยอะขึ้นแล้วมันมันได้มากขึ้น แล้วไปตี War Bird ตอนนั้นใช่ไหม Callaway เพิ่งออก War Bird แล้วมันเสียงปิ้งใช่ไหมฮะ จากที่มันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก Great Big Bertha สมัยนั้น Hawk เอา Hawk Eye อย่างเงี้ยแบบปิ้งปิ้งแล้วก็โหย ติดเสพติดครับ และเป็นคนที่เสพติดไม้ Golf ตั้งแต่นั้นมา คือเป็นคนที่แบบอยากลองไงเพราะว่าเราไม่มีตังค์เนอะไหมคือเหตุผลที่ผมติดคือน้องก๊อตที่อยู่ตรงนี้นะฮะหรือภรรยาผมหรือคนที่ชอบทำไมมีไม้
อืม
Golf เยอะจังวะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ตอนสมัยนั้นอยากมีไม้ Golf แต่ปัญหาคือไม่มีตังค์ซื้อ
อือหือ
ก็เลยต้องไปลองของชาวบ้านเขา
อืม
ก็ไปลองเหล็กปิงใช่ไหม ไอ ทู เกิดทันไหม
อืมทานนายทูมีที่บ้าน
อ่าปิงไอ ทู มีด้วยเหรอ
มีครับ
ใช่ไหมฮะปิง ไอ ทู ใช่ไหมฮะ Taylor Made สมัยนั้นนะฮะน่าจะเป็นพวก Burnner เก่ารุ่นเก่าๆเลยนะฮะ
เบอร์เนอร์
ใช่ไหมไอ Titleist ก็จะเป็น Titleist ก็จะเป็นสมัยนั้นยังยังไม่มีอ่าอ่าอ่านานแล้วดีสมัยนั้นนะฮะแล้วก็สมัย
ดี ซีไอ
Titleist ต้องเป็นหัวไม้ เก้าเจ็ดห้า อ่าใช่ไหมก็คือพูดง่ายคือเพื่อนเขาก็มีไม้ทุกยี่ห้อเราก็ได้ลองทุกยี่ห้อ แล้วรู้สึกว่าทุกยี่ห้อครับมันมีเสน่ห์
มี character ของมัน
และมันมี character แล้วมันมีความความมันที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมก็เลยรู้สึกให้อยากได้หมดเลย แต่ไม่ไม่มีไม่มีตังค์ซื้อไม้ Golf อ่ะนะก็เลยสุดท้ายก็คือพอพอเราเริ่มมีตังค์
ฮะ
แล้วเราเริ่มชอบ Golf เสพติด Golf ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบบ้าไม้ Golf มาก แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดว่าเราเริ่มช้า เราเริ่มอายุยี่สิบตอนนั้นใช่ไหม
อืม
เราเริ่มช้าวิธีเดียวที่จะทำให้เราตีได้เก่งสู้กับคนอื่นได้คือ กูต้องพึ่งไม้นั่นแหละก็คือลำไม่ดีก็โทษไม้กูก่อนนั่นแหละใช่ไหมดังนั้นก็คือก็เลยกลายเป็นว่าตรงนั้นไม้นั่นแหละจะเป็นตัวตัวสำคัญใช่นะครับนี่พิธีกรยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะแต่ว่าผมเล่าอีกอย่างหนึงก็คือ
ถ้า ใช่ ตัวช่วยอืม
แต่ตอนนี้ผมทำจิตวิทยาให้กับนัก Golf เยอะนะใช่ไหมครับทำทำเรื่องผมผมเป็นไอ้นักนักสอน coaching เขาเรียก mindset coaching อะครับ
อืม
ก็ผมจะพูดเสมอครับว่าถ้านัก Golf จะเล่นได้ดีนะ คือเตก็ต้องจำไว้ก็คือหนึ่งว่าจะมี life set life set คือชุดชีวิตของคุณที่อยู่นอกสนาม เตก็มีมีปัญหาชีวิตเยอะ จากที่เราคุยกันนะเด็กคนนี้ก็เจอปัญหาเยอะผมก็เจอเยอะ life set ถ้าไม่ดีก็ทำให้มีผลกระทบต่อ Golf เยอะนะครับ จะพัฒนาได้ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
life set เสร็จปุ๊บนะฮะอ่ะตอนนี้เรามาดูเรื่องของอ่ะ skill set skill set คือชุดความสามารถของ Golf ตั้งแต่ตีหัวไม่หนึ่งยันพัตต์ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็ต้องดู tool set หรือว่า golf set ก็คือชุดของคุณ
อุปกรณ์อืม
ก็สำคัญมาก ๆ แล้วสุดท้ายก็คืออะไรครับ mindset
mindset
ดังนั้นถ้าคุณมี สี่ เซตนี้มันเป็นเหมือน สี่ เสาที่จะค้ำให้ Golf ของคุณนั้นมันจะโตได้หรือว่าถล่มได้เนี่ยก็ถ้ามี สี่ เซตนี้มันก็มันก็เลยผมก็เลยเห็นเห็นความสำคัญว่าไม้ Golf นั่นแหละสำคัญมากๆ อืมนะฮะก็เลยชอบก็เลยกลายเป็นคนบ้าไม้
อืม
Golf ตอนนี้มีหลายชุดเหลือเกินที่บ้าน ตังค์ไม่มีนะฮะตังค์ไม่มีจะกินข้าว ต้องเอาไม้ไปขายแล้วเนี่ยตอนนี้
สังงั้นอ่ะ
ใช่ฮะ อืม อืม
<laughs> ผมผมอยากจะถามอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งคือนอกจากเรื่องสี่เซตที่อาจารย์บอกกันเนี่ย
ครับ
Mindset สำคัญสุดสำหรับ
ที่จริงผมว่ามันก็สำคัญทุกๆเซตอะครับ ใช่ไหมเพราะมันเป็นเหมือนเหมือนโต๊ะเนี่ยโต๊ะมันก็ต้องมีสี่ขาแต่ถ้ามันขาดขาหนึ่งเนี่ยหมายถึงไม่ได้เล่นไพ่นะฮะนั้นขาขาดแต่ถ้าโต๊ะมันมันขาดขาเนี่ยนะฮะมันก็จะล้มได้ง่ายใช่ไหมดังนั้นนัก
ใช่ <chuckles>
Golf ที่ดีจะต้องจะต้องมีอย่างเช่น นัก Golf วัยรุ่นเยาวชนหลายๆคนที่เก่งมากแต่ไปไม่ถึงดวงดาวของเด็กไทยเยอะมากนะ
เยอะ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 
เพราะอะไรไหมฮะเพราะว่า mindset ไม่ดี
ใช่
แล้ว life set กับพ่อแม่กับที่บ้านก็ไม่ดีใช่ไหมฮะอ่าพอ
อันนั้นด้วยใช่
life set ไม่ดี mindset ไม่ดีต่อให้
Tool set กับ skill set ดีก็ไม่ได้
ไม้ไม้เก่ง ไม้เก่งฝีมือได้ก็ก็ไปไม่ไปไม่รอดใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ
ใช่ทำไมจะเมื่อกี้จะถามอะไรว่าคืออะไร set set
ใช่เพราะว่า
อืม
ผมก็เป็นหนึ่งคนที่อาชีวิตมันก็เจอปัญหามาระดับหนึ่งเราก็เข้าใจนะแล้วก็เรื่อง
ครับใช่ครับ
mindset นี่สำคัญเพราะว่า
ครับ
mindset เราคือผมก็เป็นคนมีข้อเสียอยู่เรื่อง mindset แหละบางที
ครับ
overthinking
ใช่ครับ
มันก็เลยแบบ
ถูกต้อง
ไปไม่ได้ทางนู้นทางนี้สักทีก็เลยมาทางนี้แหละเอาที่เรา
ถูกต้องครับ ใช่ฮะ
happy ดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะก็เลยนะ Golf มันก็เป็นกีฬาที่เหมือนกับเล่นทั้งชีวิต
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นกีฬาที่สอนอะไรหลายๆชีวิตเราได้ หลายๆอย่าง
Golf is life ไงฝรั่งก็พูด
ใช่
ใช่ไหมครับเราเรียนอะไรจากกีฬา Golf แล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตหรือชีวิตกับการเล่น Golf มันก็มีบทเรียนคล้ายๆกันเยอะอย่างเช่นตัวอย่างอันหนึ่งฮะอย่างเช่นผมจำได้ระเบิดทรายที่สนาม
ใช่
Golf Royal Gem ตอนนั้นจะฝึกระเบิดทรายครับ
ครับผม
เขาก็จะสอนว่าต้องเปิดหน้า
อ่า
อ่าเดี๋ยวอีกอีกเจ้านึงก็บอกมึงต้องปิดหน้าหน่อยอีกเจ้านึงบอกลูกอยู่ข้างหน้าแล้วตีตีอะไรเงี้ยเยอะแยะแม่งมีหลายสูตรเหลือเกินใช่ไหม
อืม ปาดไป อืม
แล้วเราก็ไม่ได้สูตรไหนจะดีวะใช่ไหมก็สุดท้ายก็หาสูตรของตัวเองแหละก็ลองเอาของหลายๆคนแล้วก็มาประยุกต์แล้วผมจำได้ครับช่วงนั้นผมอยู่ในหลุมทรายจนผมว่าน่าจะขุดหลุมเขาจนทรายเกือบเกือบหมดอ่ะ
อืมขุดจนถึงดินข้างล่าง
ใช่ฮะแล้วแบบเฮ้ยทำไมไม่ออกสักทีวะสุดท้ายครับพอเราเริ่มเรียนรู้เริ่มพัฒนาเริ่มปรับเริ่มเริ่มเปลี่ยนเริ่มเพิ่มเริ่มลดเริ่มตรงนี้ปุ๊บไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้สุดท้ายครับผมจำได้เหมือนเดิมเหมือนที่ผมตีเหล็กได้อะพอมันตีทรายได้มันมันฟึบแล้วมันนุ่มแล้วมันเห็นแบบทรายมันกระจุยออกไปแล้วมันลูกมันไปอยู่บนกรีนแล้วก็มีตกแล้วจึ๊ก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 อย่างเงี้ยเฮ้ยเสพเสพติดแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะสำเร็จความใคร่อีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ยัง ไม่ใช่มั้ง <chuckles>
ใช่ครับมันรู้สึกมันเหมือนกับเฮ้ยฟินว่ะ
อือฮึ
เราก็เลยรู้สึกว่าต้องทำให้ได้นะทุกวันนี้เวลาลูกตกทรายผมไม่ค่อยกลัวนะใช่ก็คืออาจจะไม่ได้ระเบิดใกล้แต่ก็อย่างน้อยก็ออกอ่ะอืมใช่ไหมแต่นั้นมันก็คือสอนให้เห็นถึงความพยายามใช่ไหมก็คืออย่ายอมแพ้
อืม ออกไปก่อนใช่ ใช่ครับ
ถ้าคนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้แต่ว่าหลายๆอย่างมันจะต้องยากกว่านี้มันจะง่ายอ่ะอืมนะฮะ
ใช่ แล้วก็เรื่อง Golf ก็อย่างที่อาจารย์บอกคือเรื่อง mix and match
ครับ
mix and match ไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรที่แต่ละคนพูด
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อเรื่องหนึ่งคือตั้งแต่ผมเรียนมาแล้วของอาจารย์สอนในรายการทีวีด้วยก็คือ
ครับ ครับ
หนังสือทุกเล่มตำราทุกเล่มคือการบอกความรู้สึกของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
มันจะต้องหาตำราเพราะฉะนั้นตำราเล่มใหม่มันก็อาจจะคงวนอยู่กับเรื่องเดิมๆแต่การอธิบายความรู้สึกหรือ
อืม ครับ
ความคิดของคนใหม่ๆมันก็จะเข้ามา
แบนแล้วมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนมันแบนแล้วมันก็ใหญ่ Mission to the Pros by Ajarn Chris.